คุณผู้ชมคะมาดูอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยกเลิกระบบ e-ticket ในการเก็บค่าเข้าชมอุทยานค่ะใช้งบประมาณไปแล้วเกือบ7ล้านบาทแต่ว่าใช้งานได้แค่1ปีก็เตรียมจัดซื้อเครื่องใหม่และนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ปปช.จับตาเฝ้าระวังพร้อมกับติดตามการจัดเก็บรายได้ของหน่วยงานอย่างเข้มข้น ความสวยงามของเกาะกระดานจังหวัดตรังที่ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกนี่เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ นักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็เข้ามาสัมผัสบรรยากาศเล่นน้ำรวมถึงพักผ่อน นอกจากนี้ในพื้นที่ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างถ้ำมรกตที่ชวนให้นักท่องเที่ยวมาผจญภัยแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ แหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ปปช.จังหวัดตรังได้เข้าไปตรวจสอบการจัดเก็บรายได้เข้าอุทยานพบว่ามีการจัดเก็บรายได้น้อยผิดปกติ ตอนนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานอ้างว่าการจัดเก็บทำได้ยากค่ะเนื่องจากเป็นพื้นที่ทางทะเลสามารถเข้าออกได้หลายทางทำให้การจัดเก็บไม่ครบถ้วน ต่อมามีการเฝ้าระวังติดตามการจัดเก็บรายได้อย่างเข้มข้น ซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลของปปช.จังหวัดตรังเมื่อนำรายได้ของแต่ละปีมาเปรียบเทียบให้เห็นจะเห็นว่าการจัดเก็บรายได้ในช่วงเดือนเดียวกันเพิ่มขึ้นเป็น3เท่า
ตัวเลขเหล่านี้ทำไมมันหายไป ทำไมมันแตกต่างในเดือนเดียวกันของแต่ละปีเนี่ยข้ามปีเดียวเนี่ย ทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าอย่างเช่นปี65 66อย่างเงี้ยซึ่งตัวเลขเหล่านี้เราก็อยากทราบเหมือนกันว่าหายไปไหนนะครับซึ่งส่วนนี้ก็ทางปปช.จังหวัดตรังก็เฝ้าระวังอยู่
คุณผู้ชมคะการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้นเรามีข้อมูลเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆนะคะอย่างเมื่อเดือนธันวาคมปี 2565 ค่ะสามารถจัดเก็บรายได้อยู่ที่ประมาณ 549,000 บาทแต่ว่าในปีถัดมาคือปี 2566 สามารถเก็บได้ 1,850,000 บาทซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าเพิ่มขึ้นชัดเจนเพิ่มขึ้นถึง3เท่าหรือว่าประมาณ 300% เลยทีเดียวค่ะหรือมีข้อมูลในเดือนมกราคมค่ะพบว่าในปี 2566 เก็บได้ 800,000 บาทแต่ว่าในปี 2567 เก็บได้ประมาณ 2,150,000 บาทเพิ่มขึ้น 2.6 เท่าหรือว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 เก็บได้ 650,000 บาทแต่ในปีถัดมาก็คือปีนี้แหละค่ะเก็บได้อยู่ที่ 1,600,000 บาทเพิ่มขึ้น 2.49 หรือว่าประมาณ 240% ตัวเลขที่เรานำมาแสดงให้เห็นความเปลี่ยนแปลงมันเห็นอย่างมีนัยสำคัญนะคะมันก็เลยเกิดคำถามค่ะรวมถึงอยู่ในกระบวนการติดตามว่าตัวเลขรายได้หายไปไหนไปอยู่ที่ไหนแล้วมันหายไปได้ยังไง ขณะเดียวกันทางปปช.เสนอไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้จัดเก็บรายได้ด้วยระบบ e-ticket เพื่อจัดเก็บรายได้ตามที่มีมติคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2562 เพื่อป้องกันความเสี่ยงรายได้รั่วไหลและเป็นที่ยอมรับ แต่ในทางปฏิบัติกลับพบว่าทางกรมอุทยานมีการออกระเบียบการจัดเก็บและนำเงินส่งในปี 2564 รวมทั้งเริ่มใช้ระบบ e-ticket เมื่อต้นปี 2566 โดยมีการนำร่องเพียงในอุทยาน 6 แห่งทั่วประเทศ ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 6,800,000 บาท ก่อนที่จะมีการประกาศยกเลิกการใช้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และเตรียมจัดซื้อใหม่ ซึ่งประเด็นนี้ทางปปช.ยังคงเฝ้าระวังและติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันความเสี่ยงการทุจริตค่ะ